โอ้ยนายก
ไปไหนไปไหนอะ
เอา ไปด้วยดี
ไปไหน
ไปไปจุดนี้
ไปชุดอะไรอะ
ไปด้วย โบกระซิบแล้วเนี่ยกระซิบแล้วเนี่ย
กระซิบทำไม
ไปด้วย
ไปไหนอะ
ไปด้วยไปจุดฟอกไง จุดใหม่
ก็ ไปทำก็อยู่บนเขาไง
บนเขาอะไรไม่ต้องมาพูดพาไปด้วย
อืม
งองแงเป็นเด็กเลย
พาไปด้วยไม่บอกใครเรื่องนี้จะไม่หลุด
อืม
เหลี่ยมเยอะเรา
อืม
ไม่เหลี่ยมไม่รู้ไม่มีใครไม่บอกใครหรอก
พูดจริงหรือเปล่า
จริงสัญญา
อืม
มาไปด้วย
คน
พาไปไหนแบบตลกตลกเลย
พูดปดต้องกินเข็มพันเล่มนะ
ได้
อืม
ไปด้วย
ไปขึ้นคอเอ้ยขี่คอมาเลย
ขี่ไงอ่ะ เอ้าโอ้โหแล้วไปไม่รอด้วย โอ้อย่างชอบ
หัวเราะผิดไหม ตลกเลย งอนงอน ไปปะเนี่ยไปเปล่าหมวยไปเปล่าหมวย เอ้ยเมินเว้ยเมินเว้ย
เอาหมวยไปไหม เอาหมวยไปเปล่า
หมวยไปเปล่า
เอาหมวยไปไหม ฮัลโหล
เอางี้ ขายจุดแสนหนึ่ง
โอ้ไม่มีตังค์
อืมพาขี่คอไปเลยแสนเดียว
ไม่มีตังค์
เออแสนเดียวกันเองเนี่ยเดี๋ยวแบ่งคนละห้าหมื่น
โอ้ใช่เออเนี่ยเอาหมวยได้แสนหนึ่งใช่ไหมไปขายต่ออะ
ไม่มีตังค์
คนละสองหมื่นสองหมื่น
เออ
ใครจะมาซื้อ
โอ้เยอะแยะ
แมวอ่ะไม่ชอบขายขายไม่เป็นอ่ะ
โอ้ไม่
อ่ะ
marketing ไง
พูด
ลดให้ลดให้ห้าพันก็ได้อะ
พูดไม่ค่อยเก่งโอเคมา
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ห้าพันมา
ห้าหมื่นห้าหมื่นครึ่งทาง
โอ้ ไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้ห้าหมื่นเองนะหมวยทำงานแป๊บเดียวเอง
ไม่มีตังค์
ห้าหมื่นยังบ่นเลยดู
อืม
ไม่มีตังค์อ่ะ
ห้าหมื่นเนี่ยทำงานแป๊บเดียวนะ
ห้าร้อยอ่ะขาดตัว
อ๋อลองห้าร้อย
อืม
ไปด้วยสิ ไปด้วยนะ
<laughs>
<laughs> อ้อนเฉย ร้องเพลงให้ฟังก่อน
แบ่งๆกัน
ร้องเพลงให้ฟังก่อน ร้องเพลงก่อน
โอ้เราไม่เป็นอ่ะ
เร็วๆร้องเพลงให้ฟังก่อนเดี๋ยวให้ไปด้วย
ร้องไม่เป็น
เพลงอะไรเร็วๆร้องมา
ไม่เอาร้องไม่เป็นไม่ชอบร้องเพลง
เอาไม่ร้องไม่ร้องก็ไม่ต้องไป
ไม่ชอบร้องเพลง
แล้วชอบร้องอะไร
ไปไงดีวะเนี่ย
งั้นงั้นงั้นค้างให้ฟังหน่อยได้ไหม
เออค้างเลยเรียกออมด้วยออมจ๋าออมจ๋าด้วย
โอ้กูอย่างชอบเลยว่ะ
<laughs>
โอ้
เร็วเร็วเร็วค้างก่อน เรียกออมจ๋าด้วย
โอ้ย โอ้ยเอาจ๋าโอ้ย ถ้าไม่พาไปนี่งอนจริงนะ
เออ
โอ้ยงอนไปไปเร็ว
เออร้องร้อง ร้องยังยังไม่สะใจเลยเอาไหม
พอแล้วโอ้ย ออมจ๋าโอ้ โอ้ โอ้ อ๋อ อ๋อ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาจะเอา
พอแล้วพอแล้ว
เอา นายกเอา
พอแล้ว
เอา เอา เอาโอ้คิดจะไปก็ไปเนาะ
ปวดหัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพามันไปแล้วก็พาไปจุดเดิม
โอเค
<laughs> แล้วบอกว่าลืม นึกว่านึกว่ายังไม่ได้ย้าย
เฮียจุดไหนวะเนี่ย สมัยเอาไว้ลึกด้วย
จุดเดิมจุดที่มันรู้อ่ะ
นั่นแหละจุดไหนอะพี่
<laughs> หาพี่ไม่รู้ พี่จำไม่ได้รู้ว่าอยู่บนเขาอ่ะ
ก็สูตรเก่าไหม
ให้ลงเลยไหมหรือขวาวางกันอะ
นี่ไง
ไหนลองฟอกก่อน
<laughs>
อ๋อนี่อ่ะฟอกอีกทีหนึ่ง
ไม่นี้เลยไหนๆก็มาแล้วเอาซะหน่อย
เออไหนๆก็มามานะอ่ะเอาฟอกอีกทีหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวฟอกเสร็จแล้วบอกผมนะ
หายแค้นนะ
เอาแล้วไปไหนอ่ะ
ฟอกเสร็จ
ฮะ
ไหนที่บอกย้ายอ่ะไหนที่บอกย้าย
เปลี่ยนไง ก็นี่ไงก็นี่ย้ายมานี่แล้วไง
ใช่
อ๋ออ่ะฮะ
นี่ตอนแรกมันอยู่ทางขวาตอนแรกมันอยู่ชิดขวานี่นี่เดี๋ยวผมย้ายมาตรงนี้
เออแจ้งไว้ตรงกลางอ่ะ
ใช่
เพื่อ นี่แน่เหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ
เนี่ยผมย้ายแล้วหมวยก็รู้ว่าตอนแรกมันอยู่ริมขวาแล้วผมย้ายมาตรงนี้ไง
โอ้โหอยู่ตรงนี้
ใช่นี่นี่ย้าย
อยู่ริมขวาที่ไหนหมวยฟอกหมวยฟอกตรงนี้
นี่ตอนแรกมันอยู่นี่ แล้วก็ย้ายมาตรงนี้
หมวยฟอกตรงนี้
จริงๆผมย้ายมาจากตรงนี้ย้ายไป
หมวยฟอกตรงนี้ อย่าขี้โม้
อย่าเถียงนี่
หมวยฟอกตรงนี้
เออ คนวางเองกับมือโอ้โหเถียงอีก
โอ้โหเป็นคนฟอกเองกับมือ ทำไมจะไม่รู้
เออตำรวจฟังไว้นะ
ไหนอะตำรวจอยู่ไหนอีกอะ
โกโปรอยู่
โอ้เจริญเจริญเด้อ
รายการล้อกันเล่นไง
โอ้ลองล้อกันเล่นนี่แน่ล้อกันเล่น
<laughs> รายการล้อกันเล่นเลย
ยังปั่นอ่ะ
เออ เองชอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค้างค้างอีกดิค้างอีกดิ
ไม่คางและขี้โม้
เดี๋ยว
ขี้โม้ที่หาย อยากชอบเลย โอ้โหตลกตลกชอบชอบใจชอบใจ
นี่ คนต้นคิดนี่
โอ้โหอย่างชอบ
นี่เลย คนต้นคิด
อย่างชอบเลยลองย้ายลองอยากลองย้ายจากซ้ายไปขวา แหม ขอสักทีนี้ เอาเอาเขี้ยวว่าวอีกเออดีเลย
พี่เอาสิพี่เอารับไว้พี่เอาลงไว้
โอ้โหเอาดิถ้าตีได้หมวยเลิกเลยเอาดิลองตีดิ
เผาทั้งคู่เลย
<laughs> เอาอะไรจุดเชื้อเพลิงมาถามก่อนไม้เบสบอลถูพื้นอ่ะ
เอาเสียงคราง
โอ้ เองชอบเลยเราเสียค่าโดนตึกตาย
ไปไหนแล้ว
โดนตึกตาย
เอาโดดไปแล้วเหรอ เอาโดดจริงเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย